ครับสวัสดีครับ ครับผม อันนี้ครับข่าวออนไลน์ประจำอำเภอบ้านผือบ้านผือทีวีนิวนะครับผม นะกำลังถ่ายทอดสดในขณะนี้นะครับ อันนี้โรงเรียนอนุบาลบ้านผือ นะโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภูมิก็ได้ปรับ ภูมิทัศน์ใหม่นะครับผม ตัดต้นมะขามออกจากรั้วโรงเรียนนะครับ เพื่อให้ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับผม นะฮะอยู่ด้านหลังนั้นก็ตัดเมื่อเช้านะครับออกไปเรียบร้อยแล้วครับเหลือแต่ตอนะ อันนี้ก็กำลังจะทำการตัด นะครับ ตัดเอากิ่งออกมานะครับผมเพื่อ ต้นมะขามนี้ไปปกคลุม นิติทัศน์หน้าโรงเรียนนะครับ โรงเรียนอันสวยงามนะครับผม มะขามต้นนี้ก็บดบังนะครับ บรรยากาศนะฮะเจ้าหน้าที่เลยก็ต้องตัดออกนะครับเพื่อความสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับผม ในขณะนี้ครับอันนี้ก็อยู่ที่ถนนชนบทบำรุงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนั่นเองอันนี้ศาลานะครับศาลาพักผู้โดยสาร นะครับผม นะครับอันนี้ก็ ต้นมะขามนี้ก็อยู่ในโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภูมินะครับ ผมก็ถ่ายดูบรรยากาศนะครับผม ก็ อีกสองต้นที่ ยืนต้นตายนะครับก็ตัดออกเรียบร้อยแล้วครับผม เหลืออยู่ต้นนี้ต้นเดียวนะครับกำลัง ตัดกิ่งนะครับผมออกทีละนิดนะครับเพราะว่ามันเป็นต้นใหญ่นะครับผม นะฮะ กำลังตัดอยู่นะครับผมนะฮะ นะครับใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับ รณรงค์ทำความสะอาดนะครับผม นะฮะ รณรงค์ทำความสะอาด อย่างเช่นถนนชนบทบำรุงนี้ต้อง มากวาดนะครับผมต้องมากวาดนะครับ ดินเต็มเลยนะครับเช้าเช้าก็เย็นอยู่ก็ ไม่กวาดนะครับผมนะไม่กวาด ทุกเช้า ก็ศาลานี่ก็ สกปรกเหมือนเดิมนะฮะ นะครับผม ก็ตอนเช้าไม่รู้คนกวาดถนนไปไหนนะครับ ตอนเช้า นะครับใบมะขามก็เต็มศาลาก็ไม่กวาดนะครับผม นะ ก็มี ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ก็รณรงค์เร่งด่วนนะครับผม ตรวจสอบดู ว่าลูกน้องของท่านทำงานแบบไหนนะครับ นี่ครับผม กำลังตัดต้นไม้ ช่วงนี้นะครับผม อันนี้ถ่ายไว้ ดูนะครับเป็นที่ระลึกนะครับผม ตอนนี้ นะแต่ไว้เป็นที่ระลึกเดี๋ยวก็ไม่เห็นแล้วครับแต่จะเห็นก็จะตอแบบนี้ตอต้นมะขามนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม นะฮะอันนี้ก็ถ่ายไว้เป็นที่ระลึกนะครับเผื่อลูกหลานมาเผื่อเข้าไปดูก็จะได้เห็นนะติดตามข่าวอะไรประจำอำเภอบ้านผือบ้านผือทีวีนิวได้ในช่อง YouTube แล้วก็ Facebook สวัสดิ์เครือพิมายแล้วก็บ้านผือทีวีนิวนะครับ เข้าไปตามดูบรรยากาศเก่าๆนะครับผม ศาลานะครับตรงนี้ ใกล้จะปีใหม่แล้วก็รณรงค์ด้วยนะครับถนนชนบทบำรุงนะครับผม นะฮะรณรงค์ มากวาดถนนด้วยนะครับ หน้าเซเว่นดูได้เลยนะครับหน้าเซเว่นนี่ก็ ทั้งแถบนะครับลงจากเซเว่นลงมานะหน้าธนาคารนี้สกปรกน่าดูนะครับ นะดินเต็มเลยนะครับผม นะ โอ้รถจอดรถแบบสบายสบายนะจอดรถอาจจะจอดยังไงก็ได้นะครับผมแม่ จอดเอาหัว มาโอ้จอดผิดระเบียบแล้วยัง เอาหัว จอดรถโดยไม่เกรงกฎหมายนะครับผมไม่เกรงจราจรนะครับ นะฮะเนี่ยในสู่การจอดรถนะครับผม นะ จอดรถ นะไม่เป็นระเบียบถ้าเกิดว่าจราจรมาเจอก็เขียนใบสั่ง นะก็ว่าเจ้าหน้าที่นะครับผม นะการจอดรถนะผิดอยู่แล้วนะครับผม จอดในที่ที่ห้ามจอดอีกต่างหากแล้วก็กลับหัวกลับหางต่างหากนะครับดูคลิปนี้ก็จะเห็นนะครับ นี่นะฮะ โอ้นะครับผม นะ ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับผมก็ยุติโอกาสเพียงแค่นี้นะครับผมเพื่อให้เห็นคร่าวๆนะครับผมนะ วิวทิวทัศน์ หน้าโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภูมินะตอนนี้ก็เป็นรั้วนะรั้วสแตนเลสที่ ชาวอำเภอบ้านผือนะครับผมได้บริจาคแล้วก็มาติดไว้นะครับผมมาให้ช่างก็ติดไว้นะครับรั้วสแตนเลสสวยงาม นะครับมีชื่อติดห้างร้านติดไว้ทุกป้ายนะครับทุกป้ายที่เขาบริจาคนะครับ นี่นะครับผม นี่ที่โรงเรียนก็ตัดหญ้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่รกแล้วครับผม ต้นไม้ก็ตัดสวยงาม นะครับ โอเคนะครับผมสวัสดิ์เกิดพิมายข่าวรายประจำอำเภอบ้านผือบ้านผือทีวีนิว นะครับผม ยุติโอกาสเพียงแค่นี้นะครับผม นะฮะ